สวัสดีครับ ดังนะครับ วันนี้นะจะมาขอเชิญชวนทุกคนให้มาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการลดความอ้วนด้วยกันไปด้วยกันนะฮะ ดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ จาก 52 ตอนนี้เหลือ 50 ลดลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ Wegora นะครับทานวันละ 2 เม็ดทำให้เราไม่รู้สึกหิวอ่ะ ก็คือทำให้ทานอาหารได้น้อยลงนะฮะ แล้วก็ไม่มี side effect เลยนะครับ ตามด้วยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือไฟเบอร์ต่างๆ ตั้งแต่ตัวนี้เราจะแบ่งทานประมาณเดือนละ3ครั้งนี่แหละ ล้างลำไส้เราอะไรเงี้ย ดีมากอันนี้ดีมาก ขับล้างสิ่งที่เราได้ เอาเข้าไปก็เอามันออกซะอะไรเงี้ย โดยรวมแล้วเนี่ยของคุณหมอของขวัญเนี่ยครับผลิตภัณฑ์เซตเนี้ยคือมัน work work แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านนั้นก็ทานกันด้วยนะฮะทุกคนก็บอกว่าดีดีอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบลองดูเพราะว่าตั้งใจที่จะแบบอยากให้ทุกคนได้สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆเพราะเราเป็นเพื่อนเขามานานดูแลกันมานานก็ work ไม่ work คงไม่มานั่งพูดตรงนี้นะครับ work จริงๆ แล้วก็ challenge ของเทสจริงๆแล้วก็ถือว่าผ่าน